นามแก่กว่าผมหกเดือน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินนะครับ มาพบกับโปรดำซึ่งเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณอยากให้คุณลุงคุณลุงชื่อจริงนามสกุลอะไรนะครับ
ทองดำลังสิมาภิรัตน์
ทองดำนามสมาธิรักษ์นะครับ
ครับ
คุณลุงปีนี้อายุแปดสิบ
แปดสิบแปดครับ
ครับ คุณลุงเอ่อเห็นว่าคุณลุงว่าสนามกอล์ฟที่นี่เกิดพร้อมกับคุณลุง
ก็สนาม
อยากให้คุณลุงเล่าความเป็นมาหน่อยครับ
ก็สนามกอล์ฟเขาเกิดก่อนผมหกเดือน
ครับ
นะ ผมผมเกิดสองสี่หกเจ็ดพฤศจิกาเขาเกิด มิถุนา
ครับ แล้วตอนคุณลุงเป็นเด็กคุณลุงเห็นเขากำลังสร้างอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าครับ หรือว่าเข้ามาเล่นตรงนี้
ไม่เห็นเลยครับเป็นเป็นเด็กกันไม่รู้เรื่องนี่มันยังไม่เกิดนี่เป็นเด็กอะ
สัก
เกิดเพิ่งเกิดได้สามขวบ
ถาม แล้วแล้วคุณลุงมา มาร่วมงานกับสนามกอล์ฟนี้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอายุสิบแปดปีครับ
แล้วช่วงสิบแปดปีนั้นคุณลุงทำอะไรฮะ
สิบแปดปีก็ นี่ก็อยู่ในนี่นะครับทำงานเป็นคนงานนะ
อืม
เป็นคนงานอยู่ในสนามกอล์ฟนี่แหละครับครับถ้ากินเกินอะไรทีออฟอะไรต่ออะไรนี่ผมทำงั้นแหละ
สร้างออกแบบ
ครับ ไม่ไม่ไม่มาแก้ไข
แก้ไข อืม
แก้ไขฮะ
แล้ว แล้วตอนที่คุณลุงเข้ามาตอนทำอายุสิบแปดคุณลุงมาเริ่มทำอะไรก่อนครับตอนนั้น
ก็เป็นคนงานสนามกอล์ฟเลยครับ ฟันหญ้าดายหญ้าหาดิน ขุดดินทำอะไรต่ออะไรทำทีออฟทำทีกรีนอะไรต่ออะไรตลอดไปนะครับ
อ่านะครับ
นะ
แล้ว เอ่อ